เพิ่นจะได้เลข เพิ่นมาจั่งใดก่อนเป็นถืออยู่บอก
โอ้ยเขาไปฟอฟันเนี่ยเด้อจะสิให้ผู้ขา
ค่ะ
โชคให้ลาภแต่ให้เห็นในสิ่งในของให้มัน มื้อนี้แต่งขึ้นพิเศษเด้
แบบใดปูพิเศษ
ห่วยครบสูตรแล้วมื้อนี้
ค่ะ
มีใบโพใบคูณใบยอ
ค่ะ
แต่งให้เพิ่นงามๆ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Jedaeng กับมา ที่มา เบิงเพิ่นทำพิธีขอหวยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นทำพิธีขอหวย อัน เลขเพิ่นขอยามใดเพิ่นก็เข้าเรื่อยๆค่ะ ที่นี่มองเก้าน่ะ ขอเข้าถูกกันเบิดบ้าน เพิ่นละไปตั้งศาลให้ตั้งศาลให้แล้วก็แล้วบ่ถูกก็เลยมาที่ใหม่ค่ะบัดนี้ ถ้าขอแล้วไปตั้งศาลให้ไปเลี้ยงไปเกียงสิจะบ่ใครถูกค่ะท่านผู้ชมวันนี้เพิ่นเลยพามาขอหม่องใหม่ ปู่พามาเนาะค่ะเนาะ ตามไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Jedaeng ผู้ใดสนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะครีมในชุดหรูแพ็กเกจหรู มีล็อตนี้ล็อตเดียวเด้อค่ะล็อตสุดท้ายแล้ว เนาะ โอกาสล็อตสุดท้ายต่อไปก็จะล็อตเก่าแล้วล็อตเก่าเร่งผลิตอยู่เพิ่นชุดหรูที่เพิ่นจะส่งต่างประเทศนั่นนะ เพิ่น เอามาทดแทนที่ของขาด แต่ว่าจัดในแพ็กเกจเก่าราคาเก่าราคา ชุดหน่อยเนาะค่ะเนาะที่เคยขาย สนใจก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ ทักมาจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วทักมากันนะผู้ชมตามเพิ่นไปในป่าอยู่เดินจะกาวไปก้อนแล้ว เพิ่นเขาในป่าค่ะท่านผู้ชม เอาสิให้เห็นภาพด้วยบรรยากาศทุลักทุเล โอ้ย เขาป่า กำลังทำพิธีขอค่ะท่านผู้ชม กำลังจัดแทงต้นห้อยฝาโล่งพุ่นนะ เอาบ่ท่านเอาจะหวดบ่ครับปูนี่
ยังนี่แหละ
งวดแรกต้นนี้เนาะ
นี่บ่ฮู้เด้นี่มีแต่เพิ่นมาบอกเด้
ต้นหยังค่ะนี่ปู
ตะเคียน ผลิตวานเมตังสเมตาภทันตาอาวิกิตากิตาผลิตังพนันโต สาเคกาเมจโลเปกิลิสิคลตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปลัตเทจคาเมตลุวนัคหะเนเคหวัตุมหิเขเต โหมาจยันตุเทวาชลทวิสเมยคคันธปนาคาติทันตาสานติเก ยังมุนิวลวัจนังสาทโวเมสุนันโตธรรมสวนากาโลอะยัมปทันตาธรรมสวนากาโลอะยัมปทันตาธรรมสวนากาโลอะยัมปทันตาโตละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้าผู้อาหักรักษาผู้ผาป่าไม้เขตน้ำแดนดินตลอดถึงพญาอินทร์พญาพรหมพญายมพิบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อิสุนคุณนาคอจงเสด็จลงมารับเอาขันธมาลาที่บุขาแต่งแล้วเปรียบดังแก้วเจ็ดประการขอ
ทำพิธีขอแล้วแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมก็รอบที่ตัวเลขเพิ่นสิลงมาให้เนาะ
เปิดแค่นั้นแหละ
ไปเดี๋ยวเขา
กลับไปพักซะก่อน
จะพยายามน้ำอีก
จังกลับ
ให้แม่ตาย
ค่ะ ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมปูไปเอามาแล้วเนาะ
จากวันแสกๆวันพระใหญ่พร้อมนี่มื้อนี้พระอาทิตย์ทรงกลดพร้อม
วันพระ ตอนออกมานะ
มันธรรมดาเลยเอาว่าจะแสกเลยสิ
คือ ค่ะวันแสกๆคือว่าเอ็น
15 ค่ำ
ไปเอาภาคเหนือจะได้มา03ใน903งวดที่ปี61น่ะเสกเลยหลด
เขาเปี้ยเล่นมาปัว
เป็นเลยแหละเขาเป็นลิงเต้นย่อยย่อยย่อยเอาทองคำมาให้มันเป็น ทองคำแบบคนจีนน่ะ
ค่ะ
เอามาให้ถวายโอ้แสดงว่าเขาแล้วบ่ได้สวดได้ฝันก่อนแผ่บุญให้เขา
ค่ะอ๋อ
ตั้งจิตก่อนแป๊บ นะโมตัสสะภะคะวะโต สามตัวเด้อ ออกให้ได้ บอกเห็นบอก ออกสิออกมาในนี่
อันนี้คือบ่ออกบ่ครับปู
แมนออก3 อันนะหรือ6
อ๋อ
อันของวันที่1
อ๋อ
30 ตัวเด้อ บอกเห็นบอกบ่ได้ออกง่ายๆเพราะบ่เปิดให้
อ๋อ อ๋อ
บ่เปิดจะไป
อ๋อถ้าออกสิสอดออกมานี่เลยแม่นบ่คะ
แม่นเห็นบ่ห่อไว้นะครับเลย บ่แม่นว่า ต้องใจเย็นๆ บอกไปขออยู่ข้างในวัดอีกเด้อนี่
คิดหน่อย
ว่าที่คิดออกง่ายๆเนาะ
ที่เปิดออกพอแล้วดิ
ทำบันไห้ คุณรู้แล้วนะ
อืม
คนบ่ลงมาเปิดให้เขาจะบ่ได้ละ
เพิ่น
มันบ่แม่นเฮาสิ
บ่อยู่หรอกว่า เพิ่นเวลาเพิ่นเนาะ
เอาสิให้ละมั้ง
ให้อยู่ดอกอยู่ในนี่ล่ะ ที่จริงเปิดออกอันแรกสองอันแม่นแล้วเลย
แล้วก็เปิดอันสวัสดิ์พอแล้วดิ ปฏิหาร
บ่ทันถือหม้องให้
เขาบ่ถึงเวลาเพิ่นนี่
ถูกเบิดแล้วเด้ล่ะ
อืม
เดี๋ยวตั้งจิตใหม่ก่อน
เอาสามตัวเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานมาขอ เพิ่งบารมี ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน ช่วงนี้ โควิดเขาอย่างหนักแพง ช่วงโควิดคนยากจนโปรดภายลูกหลานแน่ โปรดภายมนุษย์ชาวโลก ที่จะต้องกินต้องใส่เงินเนาะค่ะ
ออกแล้วเห็นบ่
อ๋อโอ้ถ้าออกเป็นจังซี่บ่ปู่
ต้องเป่าสิเออออกแล้ว
อ๋อนี่ออกหนึ่งตัวแล้วเนาะ
คุณเหลือมาให้ อ๋อออกได้ละหนึ่งละให้ไปก่อน
อ๋อ เอาหนึ่งตัวเอาเก็บไว้ก่อน
เห็นบ่ต้องใส่เป่า
โอ้ สาธุสาธุ
บ่แม่น
เพิ่นเหลือตนสดสงสารเฮาโปรดภายเฮามา
บ่ออกเห็นบ่
โอ้เหลือเสือมันออกมาอยู่ข้างนอกเลยบ่ค่ะปู่
คุณลุยแล้วนั่นสั่นแหละ
อืม
เปิดออกให้แล้วเนาะ
สาธุค่ะ
นี่เฮาบ่เห็นโตเพิ่นเนาะ
อ๋อ
น่ะเป็นฟ้านแลดออกมาทำอีหยัง
อุ้ย
ยังบ่เห็นฟ้านซื่อแต่งามงามแต่ว่าสิถ่ายรูปออกเพิ่นฮู้จิตเฮา
อ้าว ให้ได้ สามตัวเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
หายแวบ หายแล้วหายแวบหล่นไหม
ให้ลูกให้หลานได้อยากได้กิน
ต้องเสียเย็นๆ อ๋อโหเดี๋ยวตัวนี้
ตัวหนึ่งมันบ่ค่ะปูตัวหนึ่ง
เสียบไว้ก่อน
เสียบไว้
เป็นเงินเป็นทองแหละบอกไปให้
สาธุค่ะ
ท่านผู้ชม ตัวหนึ่งเนาะ
อ๋อ
บอกว่าใจเย็นๆเนาะค่ะ
เป็นเงินเป็นทองแล้ว
เอาอีกตั้งจิตอธิษฐานซอยกันเด้อค่ะเด้อ สาธุสาธุโปรดภัย เพื่อมนุษย์ชาวโลกให้ได้มีเงินซื้ออยากซื้อกิน เป็นที่พึ่งของ
เห็นบ่ถ้าคนเป่าสองเทื่อ
โอ้ได้สองแล้ว สาธุได้สองตัวแล้วค่ะท่านผู้ชม
เป่าสองเทื่อแล้วออกสองเทื่อ เห็นบ่ ต้องใส่จิตเป่า
สาธุสาธุ ตั้งจิตอธิษฐานอีกเอาสามตัวค่ะ
มันเนี่ย บอกว่าต้องเพ่
สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ
งจิตเห็นบ่ถ้าเขาบ่เพ่งมันบอกเห็นบ่
สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะคะขอให้ออก สาธุ
เห็นบ่ถ้าบ่ตั้งจิตแล้วเป่าบอกเลยเห็นบ่
ออกอยู่ดอกปูมันเหลือตนอยู่ดอก
ออกแล้ว
มันเหลือโอ้ยสามตัวแล้ว
สามแล้ว
สามตัวแล้วปู
เอาแล้วเอาที่จะ
ครบบ่พอแล้วมันบ่
บ่แล้วออกหกโตพุ่นแหละ ออกหกโตพุ่นแหละถ้ามันออกหกโต
โอ้เอาครบเลยเนาะ
จนเบิดพู้นเด้มันบ่แม่นสิเอาแค่นั้นเด้
ค่ะ
เอาความเป็นจริงเลยแหละ
เอาขอสามตัวบนก้อนตัวนี้บ่
เออ
ตัวสองตัวล่าง
บ่ฮู้ บ่ฮู้ บ่ฮู้เด้
ถ้าเบิ่ง ก่อนใจเย็นๆโว้ไหล
เจ๊แดงมาตื่นเต้น
เออ
ลุ่นตื่นเต้น
จักสิตื่นเต้นนี่หยัง
บ่เคยเห็นเนาะ
ให้
เออ
โอ
บ่มีโอกาสได้เห็นเด้เจ้าหาในจากในประเทศไทยนี่สิบอกไปให้
้
คือพันไว้หมดแล้วเนาะ
เออห่อไว้แล้วเนาะ หันบ่ดอกอันนี้สามตัวหันแล้วหันมึง เห็นบ่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
เห็นบ่บ่ได้ออกเด้ขอสามตัวเด้
เป็นความเชื่อส่วนไขมัน
เนี่ยเห็นบ่
อืม
ในโลกนี้มันบ่เห็นถ้าสิเป็นฟ้านมาให้เห็นจังได เจ้ายังบ่เห็นฟ้านเลยเจ้าเห็นเบิ่งแน่ ฟ้านหายแวบเลย
ฟ้านเป็นตัวจังใดครับปู
ก็เป็นฟ้านที่มันบ่มีเขาอ่ะนะ
อ๋อเป็นตัวใหญ่ๆเลยบอกออกมา
แดงๆอ่ะงามงามที่เขาดินนั่นแหละ
โอ้โอ้
โอ้ยเห็นพ่อยังบ่เคยเห็น
แล่นออกมาจากต้นไม้เลยบ่ค่ะ
จากมองเข้าไปนั่นแหละ
หมองที่คอนั่นโอ้
เนี่ยยังพ่อเนี่ย
เจ้าที่เพิ่นเนาะปรากฏกายออกมาให้เห็น
บ่แล้วเพิ่นแปลงให้เห็นให้แสดงฤทธิ์ให้เห็นนั่นแหละเพิ่นเลี้ยงเขาบ้านเนี่ยคนจะถึกเลขเบิดบ้านยังบอกแล้ว
โอ้
มันจะถึกอีหลีถึกเบิดบ้านอีหลีนั่นแหละ
โอ
ก็จะได้เงินมาปานนั้นบ่
้ ปาด
ใส่สามตัวนี่ละว่า
โอ้
สามตัวอีหลีเห็นบ่
ใช้วิจารณญาณในการรักษา
จบเลยเห็นบ่จบ
ธุได้แล้วค่ะท่านผู้ชมสามตัว
สามตัวให้แล้วเห็นบ่มันให้สามเห็นบ่แน่นอนบ่ขนลุกเห็นบ่
สามตัว ปกติเป็นบนบ่ค่ะ
เห็นบ่ไม่ออกขนลุกพุ่นน่ะเห็นบ่
ค่ะค่ะ
สัมผัสแล้วให้แล้วนี่เห็นบ่พุ่นน่ะ
อ๋อสาธุสาธุ
ใส่สามตัวนั่นละ
ว่าสามตัวนี่ ขอสามตัวเนาะ
ตั้งจิตอธิษฐาน
ใช่ล่ะ ตัวหนึ่งสามตัวใช่ล่ะ
จับออกมาให้เพิ่น จับออกมาให้เพิ่นเปิด
เลี้ยงอย่าเพิ่งเลี้ยงต้องบ่ต้องเลี้ยงเป็นตำแหน่งนะอันนี้หนึ่งบ่นี่อันนี้หนึ่งมันบ่นี่
ต้องอันที่หนึ่งบ่ อันใดอันที่หนึ่งอันที่สอง
ค่ะหนึ่ง
สองมันบ่นี่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวพวกเข้าใจนะเดี๋ยวไปเฮ็ดบัตรนี่
อันที่สาม
สิเปิดแล้วบัตรนี่
ค่ะเปิดอันหนึ่งก่อนเนาะค่ะ
มีปากกาบ่
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นอันนี้อันหนึ่งบ่เพราะว่าปูเสียบนี่อันหนึ่งเลยยังมาเสียบนี่อันสองหรือเสียบนี่
อ่าน บ่
ไผเป็นผู้จับเท่านั้น
ตัว
อันนี้หนึ่ง
ล่ะ
ตัวแรกก็เลยว่าร่างแต่
อ่านเห็นบ่
ไผเป็นผู้จับ
แม่นบ่
ผมมันจะได้เป๊ะแล้วทีนี้นะ
เดือนจะกาวเป็น
ยังว่าสิเฮ็ดเอง
เดือนจะกาวเป็นผู้จับบ่
บ่แล้วปูมาเสียบตรงกลางที่หนึ่ง
ต้องจำ บ่
อันนี้หนึ่งก็เสียบไปพี่เลยมันบ่
บ่แม่นมันอยู่นำกันเบิดในซองเดียวกันเบิดปูเสียบนี่ก่อนแล้วก็มาเสียบนี่แล้วก็มาเสียบนี่
อ๋อ
เอามันตัวอยู่ในเนี่ยสั่น
บ่เป็นหยังดอก
บ่ข่อยสิให้เป๊ะเลยหั่นนะเข้าใจบ่
สี่
สี่เนาะนี่
ค่ะ
สี่ สี่กับหยังไม่มีโอ้เลขไทยเลขลาวเนาะ
มาบ่เดี๋ยวปากกา
ปากกาบ่เดือนมีอยู่
บ่สิเฮ็ดตำแหน่งบ่ นี่มันยังก็ต้องเสี่ยงก่อนแล้ว โอ้ไปกะบ่ได้เพราะเฮาบ่ได้เปิดเพราะตำแหน่งบ่ได้วางไว้บ่ให้มันเป็นระเบียบเนาะเวลาเฮาสิกลับเลขหั้นนะให้มันเป๊ะมัดเดียวแล้วนะมันต้องยิงมัดเดียวถ้ามันกลับมันสิหลายโตของยังบ่
จ้ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าจำในตัวนี้ท้ายแน่นอนแหละมีปัญหากับตัวนี้เดี๋ยว
ค่ะ
ปูได้ค่ะเป็นว่างคนว่างเองเพราะ
เข้าใจ
เนาะ
ว่าพี่เดือนเราจับออกจากตำแหน่งที่ปูว่างเด้
แม่นอยู่
อันละจับออกอันใดจับก่อน
แต่กลับท่านนี่ไปแล้ว
อันนี้
ก็จับเราจับอันแรกอยู่ตรงนี้
อืม บอกอันแรก
อันแรกบ่แม่นอันแรกหลวงพ่อเสียบไว้นี่วะ
ค่ะ
อยู่ใส่บัดนี้มันคือบ่มีบัดนี้
บอ ปูเสียไปตรงนี้น้ำกันเบิด
โอ้บ่
ค่ะ
อันนี้แม่นบ่
อ่ะอันนี้อันที่หนึ่ง
เอาซีแล้วเนาะ
อันนี้อันที่สอง
บ่มีค่ะ
เอามาเอา
เอาออกไปเลย
แต่ว่าเดี๋ยวมาว่าเดี๋ยว
เก้า
ปากกามีอยู่
เก้าเด้อ
รถค่ะ
ค่ะ
49
ปากกาต้องติดถุงอยู่ประจำนี่ล่ะ
เขาเรียกแมวแล้ว
ปกติก็
เอาออกทำแน่นเอานี่เดี๋ยว
นะ โอ้สิเขาสิบ่ตกกันเลยปูบ่นี่
เขาเรียกพูด ถ้าเขาเรียกปูก็เต็มที่แล้วนะ
4 9
ถ้าเขาเรียกปู เขาเรียกแมวเรา
เปิดระบบปูนหนึ่ง
เดี๋ยวหาเด้อ
0
ศูนย์
9 0นี่เลย
โอ้โหโอเคเลย
แม่นเลย โอเคเลย
เอ้า
เลขแมวมื้อเช้าจะให้90
ของเราเป็นแปด
เรียกแมว
เดี๋ยว แมวเรานี่เรา
อ๋อ
แมวให้ไว้แล้วให้ 61เด้
ได้สองงวดเนี่ยเราบอกไว้ฟังสิเนี่ย
ค่ะ
มายาได้ให้61เป๊ะเลยงวดแรกให้
อ๋อ
เขาจะคาดแบบเดียวกันให้เรา
70 เป๊ะเลย
โอ
เขาจะได้เขาเรีย้กแมวเรา
นี่เขาเลย
โอเคโอเค
เห็นได้
โอ้คนที่ลุกเลย แน่นอน
490
อ้าว
ของเรา480โอ้490เลย โอ้290ของเรา
490
290พิษตัวเดียว
ถ้าแม่นถ้าหลวงพ่อบ่มั่นใจแต่หลวงพ่อมั่นใจคือตัวนี้ถ้ามันเรียงตำแหน่งถ้ามันแม่นเด้
ค่ะ
นะสิเป็น0
มันก็ซับเอาคือเก่าเหรอวะ
0 049
ก็ได้
อืมก็ได้
049
ก็ได้คือกัน
เด่นเด้ เพราะว่าหันมันออกคือมันออก030เนาะเขาจะให้003เนาะมันออก03เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องสิเป็นนี่เด้อเด่น เอาเด่นให้เลย49แต่ว่าเลขแมวมัน09ตรงกัน
อืม
ตัวตรงกันเลย
เอาล่องไปศูนย์เก่ากันเลยตัว
09เอาตัวลอง
นี่มันกับอะไรต่อเฮ็ดหกกลับออกเลยตัวเนาะ
049เนาะ
ค่ะ
09เนาะ
490
ค่ะ
09
มื้อเช้านี้มันออก
เราบอกกัน
2
290
209
209 2
มันตรงมันตัวเดียวกันเลย ก็เรียกแมวเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยแมวเนี่ย เรียกแมวตรงกันก็เรียกปู
เราได้รถหลายหมวดเลยเราปาก
ถือมาสองวันเนี่ยน่ะแมวตัวนั้น
ค่ะ
แมวตัวนั้นมันรีดมันศักดิ์สิทธิ์อยู่
อืม
เมืองมัน
เราไอ้ข้าบอกคือกันครับอันนั้น
งวดวันที่ 16
โอเคเลย
งวดวันที่16สิงหาคม หลวงพ่อก็ให้เด่นให้นะ
ค่ะ
40 049 09
บนล่างได้บ่ปู
บอกเอา
เน้นเลยเนี่ยตัวนี้ตัวเด่นเนี่ย49นี่ อ้าว
ค่ะ
บ่3ต่อ2เลยคิดว่า3พุ่นละคนขอจังสิว่า
ค่ะ
เอา
ท่านผู้ชม
ที่เขาออกมาเนาะมันออกมา ที่เลขมันที่เขาสวดออกมาเนี่ยมัน490เนาะ
ค่ะ
มันมี2ต้องเขียนบอกว่าเปิด ตัวเปิดได้นี่แม่นบ่ล่ะ เปิด490ตัวเปิดได้490นี่ตัวเปิดได้เนี่ย ตัวกลับนี่คือตัวนี้ส่วนมากมันจะออกกลับตัวนี้ทำแม่นว่างตำแหน่งถือว่า
049
ถือ
ถ้าว่าถือตัวโอเคเนี่ยตัวเปิด
490
490ตัวกับ049ตัวเด่น
09
09มีเนี่ยมีในแค่นี้แหละเลขมีในเนี่ย
หลายตัวเนาะ
ทุ่มเอาเลย
ทุ่มเล่นมาปัว
เลย
เอาไปซื้อน้ำปูอยู่ดอก
โอเคเรียบร้อยสมปรารถนาแล้ว
ค่ะ
เพิ่งจะประกาศอยู่นะ
สาธุสาธุค่ะ
เอาท่านผู้ชม
ประกาศ
อ่านะคะท่านผู้ชม
พิจารณาในการรับชมรับ
ประกาศ
พิจารณาไปเป็น
ฟังคลิป
เรื่องไทยไปเดี๋ยว
แนวทางนะคะเนาะ
ที่ไทยจ้แดงไว้คะแนนนี่
ขอกระดาษ
พิจารณา
ว่าได้ทายว่า
เปิดนากันครับปู
เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
มั่นใจแล้วล่ะเพราะว่าได้ท่านเต็มนึงไหมก็เสียว่านี่
ค่ะ
แล้วก็ให้3ตัวเป๊ะเลยเห็นบ่ออก 30ตัวบ่ได้ออกเด้
ค่ะ
บ่ได้เห็นเด้ออกตามจิตเด้
ค่ะ
พยายามใส่สมาธิเพ่งจิตเราให้
ค่ะ
มันได้3ตัว
สาธุค่ะปูสาธุ
ออกเป๊ะเลยเห็นบ่
สาธุให้ออกเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ออก3ตัว30ตัวบ่ได้ว่ามันเด้บ่ได้เฮ็ด
สาธุสาธุขอให้ออกเนาะค่ะท่านผู้ชมเอา
ตามจิตแล้ว อ่ะ สมปรารถนาแล้ว
สาธุ
อ่ะยก
อัน
ขอ
ค่ะปู
นี้ต้องไปอธิษฐานจิตอีกเด้นี่ไปแผ่บุญอีกเด้
ท่านผู้ชมรวยๆ ค่ะ
นั่น